แต่สามสิ่งเนี้ยที่ต่อไปเนี้ยจะเป็นสิ่งที่มาขจัดการอิจฉาริษยาการอาฆาตพยาบาทการคิดไม่ดีการแทงข้างหลังมันออกไปให้หมดจากหัวใจของมุสลิม หนึ่งอิคลาสุลอามัลลิลละห์นี่เป็นหัวใจของเรื่องเลยอิคลาส บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ในการอามัลเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทำสิ่งใดก็ตามถ้าเรามีความอิคลาสแล้วเราก็ไม่กลัวเนี่ย เราไม่ได้แคร์สายตาใครเราไม่ได้ดูว่าใครจะมาดูไม่ดูไม่ดูเราจะให้ไม่ให้เรา แต่สิ่งที่เราทำทั้งหมดนั้น แสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นหัวใจเลยนะ การเอาเปรียบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นการเอารัดการเอาเปรียบ การกลั่นแกล้งกัน ก็เพราะขาดความอิคลาส สิ่งที่ทำมันเพียงแค่ทำเป็นสะพานไปเชื่อมให้ได้รับผลประโยชน์ในโลกดุนยานี้ คำว่าเหยียบบ่าคนอื่นเพื่อให้ได้รับตำแหน่งจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ข้อที่สอง ว่ามุลาศอฮะตุวูลาตุลอุมูร วูลาติลอุมูรการตักเตือนนะซีฮะห์การตักเตือนแนะนำ ผู้นำ วูลาตหมายความว่าวาลีเนี่ยผู้นำ ไล่มาตั้งแต่ ผู้นำในองค์กรเราเป็นอิหม่ามในมัสยิดเราผู้นำในจังหวัดผู้นำทั้งหมดเลยหัวหน้าเราเรามุนาซอฮะห์ เราแนะนำ ในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่สอดคล้องกับหลักการศาสนาเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่มันมีหลักหนึ่งที่มีความสำคัญนะ การแนะนำเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่การแนะนำผู้นำเราหัวหน้าเรา แม้แต่พ่อแม่เราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาผิดครูบาอาจารย์เรา จะต้องมีฮิกมะห์ที่บาเรียกว่ามีฮิกมะห์ วะดุอิลาซะบีลร็อบบิกะบิลฮักบิลฮิกมะห์ฮิกมะห์มีวิทยาปัญญา ที่มีความเคารพ ที่ทำยังไงที่มีความเคารพคำไหนที่ไม่ใช่เป็นการดูหมิ่นไม่ใช่เป็นการลบหลู่ไม่ใช่เป็นการเหยียดหยาม เวลาที่เหมาะคำพูดที่เหมาะสถานการณ์ที่เหมาะ ข้อที่สามว่าลุซูมุญะมาอะติลมุสลิมีน การที่รักษาจำเป็นการที่รักษา ญะมาอะห์กลุ่มของบรรดามุสลิมินไม่แตกแยก รักษาส่วนรวมไว้จะทำอะไรก็ระวังส่วนรวม ทำเพื่อส่วนรวมไม่ทิ้งไม่แตกแยกไม่ออกนอกแถว เพราะแท้จริงแล้วการดะวะห์การตักเตือนการแนะนำการเรียกร้องนั้นจะครอบคลุมอยู่ณเบื้องหลังของเขา รอวาฮุมุสลิม